เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับตอนนี้ผมมาเล่นเป็นอ่าซันนะผมซันซุนซิ
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
นนะฮะผม ลิงดื้อครับผมส่วน skin เป็น
Smash them!
skin แบบประเดิม skin ประเดิม
Troops deployed.
นะ ตัวนี้ก็ดีอยู่ครับผมไม่ค่อยมีขายมั้งไม่มีมีวะไม่มีอะไม่มี มันเป็นประเดิมประเดิม
Is there a ninja who has stolen my skill doppelganger?
เล่นเป็น ป่านะฮะทุกคนเล่นเป็นป่า ทีมเราก็มีเอ่อปากิโต้นะครับผมมี เมลิซ่านะครับโหถือว่าดีมากเลยตัวที่หลุดเม็ดหลุดแบบหลุดแบนอะนะเออ เมลิซ่านะคากุ ระอืมพิวๆนะ
Show me some real challenges.
แต่ว่าที่เลือกลิงมาเพราะว่าผม ผมไม่รู้จะเลือกอะไรดีอ่ะ <laughs> มันก็มีหลายตัวแล้วแต่ว่าผมก็เล่นลิงดีกว่านะครับผมไม่อยากไป บวกบ่อยจ้าเอ๋จ้าเอ๋จ้า เอ๋
It's better to accept.
โอ้โหโอ้โห เอาเอาเอาซัดไปเลยตีเลยตีคนตีคนมันตีไป เอาเฮ้ยนี่ขอแล้วกันเฮ้ยไม่ตายอ่ะเมื่อกี้ ปกติเสียไปแล้วนะฮะ อันนี้ต้องย้ำไว้ก่อนนะผมผมเล่นไม่เก่งนะ เล่นป่ายิ่งไม่เก่งใหญ่เลยนะครับผมเพราะว่าไม่ค่อยเก่งมากเลยไม่รู้จะทำไงดี
The blood of monkey would never die.
คือไม่ค่อยได้เล่นป่าด้วยนะครับแล้วก็มาป่าอย่างงี้เดี๋ยวโชว์โง่ให้ดูอีก <laughs> เนาะไม่เป็นไรดูดูกันไปนะผม จังหวะมันได้อยู่แล้ว อย่าไปคิดอะไรมากครับตีตีตี
Never settle for
ตีเข้าจังหวะครับผม เปิดไม่ค่อย work มั้งผมว่า ตัวละครตอนนี้ไม่น่าจะเปิดไหวอ่ะ น่าจะเป็นตัวที่แบบเข้าจังหวะสองมากกว่านะครับเดี๋ยวเอา buff นี้ก่อน อาจจะไปมั่วๆแถวเลนสักเลนหนึ่ง แต่ว่าข้างล่างก็น่าสนใจนะ เอาตรงนี้ต่อครับผม อ่าต่อไปเป็นอันนี้แหละครับผมเป็นเคียวสโลนะครับเป็น item core เลยก็ว่าได้นะครับผมเพราะว่าใช้บ่อยมาก <coughs> จำเป็นต้อง
Every mistake be a lesson.
ใช้เคียวสโลเนี่ยจำเป็นสุดๆพอได้แล้วที่เหลือจะออกคีหรือจะออกอะไรก็ได้ อ่ะตรงกลางตรงกลาง โอ้เฮ้ยเฮ้ยไปนู่นแล้ว
The blood of monkey would never die.
ไปลงเลนล่างแล้วเขาลงไปเลนล่างแล้ว ลงไปเลนล่างแล้ว
Enemy missing. Okay.
โปรดระวังด้วยนะว่าหายไปตอนนี้ขอตี buff ก่อน ไม่ตีก็ได้ขอเช็คก่อนแล้วกัน อ้อมจ้ะ
Since this is so, it's better to accept it.
อืมไม่มี คือ กังวลนะมาดูว่าเออมันตีเต่าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าตีเต่าเราจะเข้าไปแย่งนะไปกวนอะไรอย่างเงี้ยชอบ
Understood.
ตั้งแต่เล่นสักพักหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่าผมชอบไปกวนกวนตีนปากว่ะ <laughs> เดินไปกวนตีน
Every mistake be a lesson.
เฉยๆนี่แหละ กวนปั๊บกวนอะไรไปแบบ ไปกวนเฉยๆไม่มีอะไร มี skill หนีไงเลยชอบกวน อ่าตรงนี้มีมาติสนะฮะ อุ้ย นี่ไง แยกล่างมาแล้ว โยนไปแล้วครับผม ปั๊บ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 ตีครับผม เดี๋ยวป้อมแตก อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเด้ตี โอ้โห โอ้โห เข้าลึก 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 skill ลำมันไม่ลำ เออ มันลำแล้ว มันลำแล้ว เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เพื่อน เพื่อน ช่วยหน่อย เพื่อน อะไรอะเอา เอาไอ้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
Slain.
อะไรวะ
Retreat. Understood.
อะไรอ่ะ ทำไม ปากิโต้นายตีว่าวใช่ไหมเมื่อกี้ โอ้โหเซ็ง ปากิโต้ อย่างงี้มันไม่ดีเลยนะ เกือบได้แล้วไม่ให้อ่ะ ไม่ได้อ่ะ มันมันตีว่าวหรือมันตีไม่ว่าวจำไม่ได้แบบ รู้สึกอะไรแวบๆแล้วมันก็แบบเหมือนไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะ เออ เออแต่ช่างมันเถอะครับผมไม่โทษครับ เอาเป็นว่าผม ผมโง่เองนะฮะโดนซ้อนเองนะครับผมไม่เป็นไร
Launch attack!
อ่ะลุยต่อครับผม ตรงนี้นั่นไงนั่นไงครับแยกล่างมาแล้วครับผม ไปไหนเพื่อนไปไหนมานี่มึงมานี่เลยเมื่อกี้มึงทำกูไว้นี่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 เออโดนเต็ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเยอะมาเยอะไปไปไปหนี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 
Show me some real
ไอโยไอโย ปากิโต้จะไปงัดทำไมวะ โอ้ยแยกออกมาแล้ว เฮ้ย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 ไหวไหมเนี่ยไม่ไหวเนี่ยแยกล่างแล้วเนี่ยเร็ว เฮ้ยมาไงวะเฮ้ยมาไงวะ โอ้โห อะไรมันวิงวิงแวบๆมาเมื่อกี้ <laughs> เกิดอะไรขึ้น
An ally has been slain.
มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
An enemy has been slain.
เออช่างมันเถอะ เอาลุยต่อดีกว่าโอ้โห
On my way.
ฮาเลยเมื่อกี้
Ally has
แบบเอาไปครับไล่ต่อไล่ต่อไล่ต่อตีต่อนะนี่ เอาหนีดีกว่ามาตีบัฟตีบัฟ โอ้ยเซ็งเซ็ง เอาเอาเอาแล้วครับสเปลก็ไม่มีโอ้โหโดนเสียเสียเงินด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างเถอะ
We're ahead in gold.
นะนี่จะมาแบบเงินเรานำเท่าไหร่ไม่ต้องคำนวณแล้ว ขอแค่ปากิโต้ไม่ตายผมก็พอใจแล้ว คือไม่ได้บอกว่าเขาไม่เก่งนะผม ก็เขาไม่ไม่เก่ง <laughs> คือแบบเฮ้ยแบบ แบบมันมันดูมั่วๆไงบอกไม่ถูกผมบอกไม่ถูกรอบนี้มันดูมั่วๆแบบจะเข้าไปเล่นยังไงบอกไม่ถูก เอาปากิโต้มาครับอยากจะเข้าใช่ไหมเพื่อนใจเย็นนะใจเย็นนะ นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโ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 ยเอาโดนไปแล้วผมมีโดนเต็มๆเลย โดนเต็มๆเลยเมื่อกี้โอ้โหเจ็บเจ็บนี่แต่ว่าได้อยู่ได้อยู่ เสียเต่านะครับผมเสียเต่า
Every mistake could be a lesson.
คือมีแต่เสียเมื่อกี้ก็เสีย buff เงินแล้วมาเสียเต่าด้วย
Launch
อืมเซ็งเหมือนกันนะนะช่วยอ้าวนาน่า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 น่าโอ้โห
Has been slain.
มามอสครอฟโอ้โหเจ็บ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 แยกล่างก่อนเอ้ยไอ้ไอ้ นั่นแหละ
Enemy has been slain.
<coughs> แสบคอ กินน้ำสักครู่
Every mistake could be a lesson.
ชื่นใจ อ่ะลุยต่อลุยต่อครับอ่ะตอนนี้ผมเอาเป็นดาบดำนะครับ Demon Hunter นะชื่อมันนะ เป็นดาบที่ตีเข้าเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ ซึ่งอ่าแทงมันไม่สนเกาะอ่ะ <laughs> ข้อดีตรงนี้ครับผม ส่วนใหญ่คนจะออกกันนะ เข้าเยอะมากนะครับ เข้าประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าเพราะผมจำไม่ผิดนะ นี่แหละเป็นของไอเทมสำคัญก็เป็นไอเทมคอชิ้นหนึ่งนะครับ
Been destroyed.
เอาแล้วคาคุระโดนแล้ว ยังไม่พิ้วใช่ไหมล่ะ มาเล่น เฮ้ย ขอกวนหน่อย โอ้โหสามตัวเลยอะสามตัวเลยครับท่านผู้ชมครับ เอาไงดีครับผม โอ้ไม่ทันไม่ทันไม่ทันช่างมันเดินไปดีกว่านะตรงกลางมีมาติส
The blood of monkey would never die.
ยังไม่ กล้าเข้านะ ของมันนำเนี่ยทุกคน ของนำอ่ะ มีแต่ตอดได้ไปเรื่อยๆแค่นี้ ตอนนี้ตอดหน่อยครับ ของเขานำอ่ะ มาติสไม่กล้าสู้เท่าไหร่นะ ถ้าเราของนำนะผมก็ไม่กลัวนะ แต่ว่าของยังขาดอยู่ ยังขาดตีเร็วเพิ่มไปอีก แล้วก็ขาดคีขาดอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ผมเล่นเซตคีนะ เออ เนี่ยครับผม ดึงได้ครับ ดึงไปเลย อ่า ตัว damage เมลิซ่าครับแบกทีม อันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับผมคุณเมลิซ่า
Is there a ninja who has stolen my
ครับ นี่นี่เข้าเข้าเข้าครับไม่ตายด้วยบอกแล้ว เนี่ยของมันไม่ถึงครับตีไม่ตาย <laughs> ทำได้แค่ตัดตอดนะครับผมใครจะใครจะปิดก็ปิดให้เลยนะ ปิด damage นะ ตอนนี้เคลียร์เลนก่อนครับ
Never settle for being second.
หาเงิน ก่อน โอ้ เป็นลิงก็ลำบากนะต้องหาเงินนะนอกจากปีนมะพร้าวแล้วก็ต้องฟาร์มเลนนะ นี่ครับผม โอเค ยังเงียบๆใช่ไหม โอ้มัน
Since this is so, it's better to accept it.
warp มาเลนล่างอยู่แต่ว่าเรา ก็ยังไม่กล้าเข้า เพราะว่ามันเป็นอันเนี้ย เอาสักหน่อยไหมสักหน่อยไหม โอ้ยตาย รอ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 เอ้ยรอรอเบี้ยเบี้ยรอ skill โอ้ย เมื่อกี้รอ skill อะ
Every mistake could be a lesson.
<laughs> skill มาเดี๋ยวเข้าไปแยกล่างอะไรอีกโหไม่ทันเลย ปากิโต้นี่ผมแบบแทบไม่อยากยืนเลนด้วยตอนเนี้ย อะไรเนี่ยอะไร โอ้ย Facebook มาเด้งเลยตอนนี้ อืม
Initiate retreat.
ปากิโต้ก็ดีอยู่นะครับผมแต่ว่า มันมันมันดีแค่ตัวเองอะแต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ ผมว่าผมเดินคู่พวกเมลิซ่าเดินคู่พวกนี้ดีกว่า นี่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 ครับผมโยกไปไม่ได้ครับผมเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ไม่ได้อ้าวอ้าวไม่ตาย
Good game.
ตายไหมไม่ตาย <laughs> ปากิโต้รอดว่ะ ปาฏิหาริย์ สงสัยไม่รู้ว่าห้อยพระอะไรนะแต่ว่าก็ก็คือว่าดีอ่ะเออ เออเป็นนักมวยต้องห้อยพระนะ เฮ้ยเฮ้ยเจ็บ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  skill นาน่า โคตรแรงเลย เอาเอาตีหลอดเหรอได้ได้ได้งั้นลุยหลอดเลยครับผม ปิดหลอดเลยดีกว่านะครับ ไอ้จูโจพอดีเลยฮะเมลิซ่าคือเกิดจัดแล้วตอนเนี้ย คือเราไปมั่วกันอยู่ไม่กี่คนแต่ว่าเมลิซ่าคือกับเกิดแล้ว บอกแล้วว่าอย่าให้มันหลุดแบนนะตัวนี้ ผมก็แนะนำนะใครเล่นใน rank ก็แบนไว้ก็ดีนะครับ แต่ถ้าใครที่รู้วิธีการจัดการนะครับผม ก็ไม่แบนก็ได้นะฮะไปแบนตัวที่จำเป็นจำเป็นดีกว่า ดึงมาโคตรแม่นโหยอด ดึงโคตรแม่นเลยอ่ะ นี่ครับผม กินป้อมรัวๆครับสำหรับลิงเรา ไม่ค่อยมีบทบาทเลย <laughs> บทบาทคือไปตายให้มาติสเอง <laughs> มาติสได้คิว คือมาติสของมัน damage มันมันมันจะเยอะแล้วนะมันมันเกินเรานะมันก็เลยสู้ไม่ได้อะตอนเนี้ย มีแต่แบบตอดๆแล้วก็ปล่อยให้เมลิซ่าฆ่าไปนะครับผม นั่นง่ายที่สุดแล้ว เนี่ยของเพิ่งมาเองครับดาบวายุของเรานะผม เบอร์วินวินช็อกเกอร์ใช่ดาบที่เคยใช้ประจำทุกวันนี้ไม่ค่อยได้จับแล้วจับแต่ mage กับ support <laughs> เออไหนเอาตีป้อมสิครับแยกไปตีป้อมเลย ตีป้อมตีป้อมเอาร่างปลอมไปตีนี่นี่นี่โหจบพอดีเลย ชนะได้ยังไงวะคิดในใจว่าโอ้มีกูแพ้ได้แน่เลยเมื่อกี้อะไรเงี้ยแบบเข้าไปปากิโต้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายก็อืม รับไปเต็มๆนะฮะ ช่วงนี้ตกแรงบ่อยนะทุกคนนะผมก็เหลือแต้มนิดเดียว <laughs> ตามนี้เลย บ๊ายบายครับ